ลงจากบ้านผมไป เออ ดีนะ เออ ดีนะ ผมชาร์จแบตอยู่ น่าจะมีตำรวจที่จะไม่จับผมนะ เฮ้ย ผมไม่เอาตัวละครเดิมดีกว่า ผมปลอมตัว ทำให้คนไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ผมว่านะ เราต้องไปซื้อของก่อนแล้วแหละ ถึงมันจะดีขึ้น ใช่ มันอันตรายจริง อ่านไม่ออก ผมก็อ่านไม่ออกของจริง ผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ขี่จักรยาน ผมสามารถไปหาความลับได้เลย แต่ตรงนี้ผมใส่เสื้อนี้ ถ้าทุกคนหิวกดตรงนี้ได้ อะไรนะครับ คุณตำรวจ เอ้ย ใครวะ ดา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  เอ้ย เกิดจน เกิดจน ตัดคลิปก่อนดีกว่า เอา ตัดคลิปใหม่ ตัดคลิปใหม่ ขอโทษ ช่วยอยู่ในนี้นะ นายมาจากไหน นายอายุแปลกๆแท้ ขอมาดูตัวนายหน่อย โอ้ย ฉันต้อง